รู้หรือไม่ โทเค็น LPT ที่เข้ามาปฏิวัติวงการ live stream ช่วยลดต้นทุนได้ถึง 10 เท่า LPT หรือ Livepeer เป็น Native Token ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างกลไกการประสานงาน และสร้างแรงจูงใจ เพื่อให้เครือข่ายเกิดความคุ้มทุน น่าเชื่อถือ และปลอดภัย และยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยดูแลระบบ และวิธีการแจกจ่ายงานบนเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ Livepeer เป็นโปรโตคอลบน Ethereum สำหรับการสตรีมวิดีโอ เพื่อมอบทางเลือกในการทำการถ่ายทอดสดออกอากาศ ตัวแพลตฟอร์มยังมอบบริการอื่น ๆ เช่น เก็บค่าบริการตามใช้จ่ายตามจริง ตัวช่วยการปรับขนาดของวิดีโอแบบอัตโนมัติ รายงานข่าวสดที่ไม่เซ็นเซอร์ และ DApp ที่เปิดใช้งานวิดีโอ Livepeer กำลังเปลี่ยนแปลงกระบวนการการดู live streaming LPT เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้